เพราะถ้าเป็นฮวงจุ้ยร้านค้าอย่างเงี้ยมันต่างจากฮวงจุ้ยบ้านหรือฮวงจุ้ยออฟฟิศไหม
ถ้าวิธีการจัดวางต่างมาก
ค่ะ
แต่ถ้า basic ความต้องการไม่ต่าง เพราะ business ทุก business ต้องการกำไร
คือทั้งสามมันนะต้องการเงินหมดถูกไหมต้องเป็นกังวลกับ
ใช่หยุดก่อน ใครมีน้ำเต้าบ้างขอเพียวหน่อยดิ
อ้าวทำไมอยู่ๆเป็นนะ
เริ่มดู
ไม่ ที่นี่ผีเยอะมาก อะไรไม่เป็นไรมาขอน้ำหน่อยดิ ไม่ต้องก็ได้มากินเลย
แจมา เอ๊ะแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยกู
เหมือนจะคว่ำลงไปเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย คือด้วยความที่ผีแถวเนี้ยพอ
แค่ดูให้มันโฟกัสก็พอ
มันมีแต่อย่างนั้นอ่ะ
เขาเห็น ไม่ใช่พอเขาเห็นเรามาเขาไม่เคยเจอคนที่คุยด้วยได้
มันไม่โฟกัส
มากันเต็มเลยจากบ้านอื่นก็มาเต็มเลยอ่ะ
ผีเมามอย ผีมุง
ผีมุง
โอ้ยปวดหัว
ผีขี้เมา
อ้าว
โอเค
โทษทีค่ะ
ไปที่ไหนแล้ว อย่างร้านเนี้ยค่ะเป็นร้านที่ขายเป็ดขายเป็ดย่างคือทั้งร้านเนี่ยมีแต่เป็ดว่างั้นเถอะฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะแบ่งตามประเภทอาหารได้ไหมคะหรือว่าการ
อืม อืม ใช่ วงการจัดวาง
การจัดวาง
ม้าบอกได้เลยว่าถ้าเป็นร้านอาหารสิ่งสำคัญที่สุดคือเตาซึ่งเกรดของอาหารน่ะมันมีความยากง่ายหรือภาพลักษณ์ในหัวของคนไม่เท่ากัน
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นตำแหน่งมันก็จะส่งผลด้วย
ใช่มาพูดเลยอย่าบอกใครว่าเป็นลูกศิษย์อายเขาชิบหายทีนี้เข้าโหมดสอน
ครับ
จะโดนตีแล้ว
โอ้ย
ยินดีครับ
นี่คือฮวงจุ้ย
เราเห็นสิ่งสำคัญที่สุดของร้านอาหารคือโต๊ะเก็บเงินมึงว่าเงินมันจะเข้าไหม
เออ
อย่าบอกว่าเป็นลูกศิษย์กูเพราะของทุกอย่างในเนี้ยตั้งผิดหมดเลยทุกอย่าง